สวัสดีจ้า สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปตะลุยตลาดลาวหกแขวงทริปนี้เราจะไปทั้งหมดหกแขวงเราจะเริ่มตั้งแต่เวียงจันทร์ไปบริคำไซเมืองปากซันไปแขวงคำม่วนแขวงคำม่วนนี่เราอาจจะไปเมืองท่าแขกแล้วก็ไปต่อกันที่แขวงสวรรณเขตแขวงสาละวันแล้วก็แขวงจำปาสักจำปาสักนี่เราอาจจะไปที่เมืองปากเซแล้วก็เมืองปากซองตอนนี้ปากซองน่าจะทุเรียนน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวรอดูว่าปีนี้เราจะได้กินทุเรียนลาวหรือเปล่าทริปนี้ที่เราจะไปตะลุยตลาดคือปอตั้งใจที่จะไปหาลองกินอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านแล้วก็ไปกินอาหารป่าตามฤดูกาลนะเพราะว่าที่ลาวเขาจะมีพวกอาหารป่าแบบหามาจากภูเขาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเยอะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้กินเมนูไหนบ้างตื่นเต้นมากคือปอจะตื่นเต้นเป็นพิเศษที่ได้กินเมนูที่แปลกๆที่ตัวเองไม่เคยกินก็เดี๋ยวไปรอดูว่าเราจะได้กินเมนูไหนบ้างไปแล้วก็มากับ ไกด์อุ๋ยนะคะ
ครับผม สบายดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปกินเฝอก่อนเนาะ
สวัสดี
เราไปกินเฝอก่อนแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยไปตลาดโอเคปะ
เออ ก็ดีครับ หิวแล้วครับ
ไป
ไปกัน